ตั๊กมยุรา เผยสาเหตุแท้จริงยุติบทบาทพิธีกรค่ะ เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับตั๊กมยุราเศวตศิลา โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่รุ่นใหญ่เนื่องจากตั๊กมยุรานั้นเคยเป็นพิธีกรรายการชิงร้อยชิงล้านกับปัญญานิรันดร์กุล เรียกว่าเป็นพิธีกรที่รุ่งเรืองแห่งยุคนั้นเลยก็ว่าได้ โดยตั๊กมยุรานั้นอยู่ในรายการชิงร้อยชิงล้านมานาน 25 ปีค่ะ แต่ทว่าจู่ๆวันหนึ่งตัดสินใจลาออก ซึ่งก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับใจหายไปตามๆกัน และมีกระแสข่าวว่าน้อยใจบ้าง ไม่มีบทบาทบ้างอะไรบ้าง จึงลาออกล่าสุดนั้นตั๊กมยุราได้ให้สัมภาษณ์ในรายการ Good Day Podcast โดยตั๊กมยุราได้เผยสาเหตุแท้จริงยุติบทบาทชิงร้อยชิงล้านหลังทำมานาน 25 ปี โดยตั๊กมยุราได้เล่าว่า วันที่ออกจากชิงร้อย เพราะมันดึกทีมนี้จะทำงานบ่าย 3 โมงเลิกเที่ยงคืน และได้แค่เทปเดียว เพราะไม่ว่าฉากจะเปลี่ยนไปยังไงเราก็ต้องรอเปลี่ยนเข้าฉาก ตลกเล่นออกอากาศ 10 นาทีแต่ถ่ายจริงเป็นชั่วโมง พี่ก็ยืนดูใส่ส้นสูง 5 นิ้ว คอเข่าเสื่อมหมดวันหนึ่งเราขับรถกลับบ้านก็คิดไปด้วยว่าบ๊วยเค็มเท่านั้นที่จะทำให้เรารอด เราง่วงมากเราคิดนานก็จะตัดสินใจได้ 2 ปีค่ะ